สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์จ้า กินข้าวแลง กินข้าวแลงนำกันอีกจ้ามื้อนี้ แต่ว่ากินข้าวแลงแต่เว็นแหน่จักหน่อย เลิกงานมาแล้วเฮ็ดเลย บ่ท่าคือมื้อคืนนี่ มื้อคืนนี่ คาแต่เบิ่งหมู่ตอบคอมเมนต์อยู่ละเดิกพี่น้อง มื้อนี้กินซะก่อน <laughs> พ่อใหญ่ได้หยัง ลาวเฮ็ดกับข้าวท่า
Steak.
กินอาหารฝรั่งลาวมื้อนี้
Yeah. And
แต่กับอัน
oh, roast potatoes.
อบมันฝรั่งกับสเต็กลาว สาวอุบลได้ขนมจีนจ้า ขนมจีน อัน ลวกกะหล่ำกับอัน celery จ้ะ แล้วก็ผัก บักถั่ว กินอาหารอย่างเดียว มาจ้ะพี่น้องกินนำกัน Tonight we have a dinner with I have a rice noodle curry and also vegetable and boiled cabbage, celery, and beans or the fancy lettuce. And my husband, he got steak and roast potato. Please come join us. I want to say thank you to all you guys to come for support my channel. Thank you so much, guys. Charlene, come have dinner with us. ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามา ติดตามช่องสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า ที่เข้ามาคอมเมนต์ มา
Yeah. Oh, yeah.
มาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้อง ผู้ติดตามเบิดสุผู้สุคน ฝั่งไทยฝั่งลาว แถบยุโรปมาเบิดกินข้าวนำกันจ้า
Ooh.
เบิดสุผู้สุคน
Look at that one. Do you want that one?
Yeah.
Look at that crunchy one. Yum.
น้องฝน
Beat that.
เอมมากินข้าวแม่แล้วละ น้องหนูมากินขนมจีนนำหน้าเด้อหนู FC ทั้งลำลูกกามาเด้อจ้า โอ้ย <laughs> เต้นใส่ตาคน ผักอันนี้คันลวกมันหวานพี่น้อง ภาษาวนบ่ได้ปอก
Oh, the potatoes are good. Nice and crunchy.
มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อเจ้ แถวห้ากันแดดด้วยค่ะ ใช่หลากับบ่สำบายพี่น้อง กวมแขนปานนักเลงนะ
What, you push me out of the space. <clears throat> Mm-mm-mm. Look at that one.
เจ้า <coughs> แหดคอ น้องอาหารได้ดี
Crunchy?
กรอบ Not that great like my ขนมจีน though.
<laughs> Of course.
I have to pick the choice I do. Pick my Thai food.
Pick that one. Fair enough. Hmm.
มันเป็นเส้นพี่น้อง
These little bits are the best.
มันต้องปอกเปลือกมันออก มาปอก
See, Thailand's going to start letting people in. I was reading yesterday.
Really?
Hmm. Not everyone, just a limited number of people. That'll be interesting.
อืม
Hopefully it doesn't go like ours. <laughs>
<laughs> อือฮึแซ่บมาเด้อพี่น้องมาเด้อ เออน้องนุ่งเบิร์ดสุคนเด้อจ้าเด้อมากินนำกัน
Hmm.
ขนมจีนยี่ห้อนี่บ่ดีพี่น้อง มุน คันต้มบ่สุกก็เป็นแงงๆอยู่ ปานคันสุกก็มุนเอเล่ไปเลย
I reckon Kanom Jeen must be one of your favourites. It must be one of your favourites, I think.
บ่แซ่บ
Kanom Jeen.
I like it, but I still like to eat sticky rice.
<laughs>
ขนมจีนก็มักอยู่พี่น้องแต่ว่าสาวอุบลเป็นคนมักกินข้าวหลายกว่า
Oh, I can't blame you there. Sticky rice barbecue in the fire. It goes quite well, actually.
เมื่อคืนนี้ กี้ข้าวให้ลูกสาวพี่น้อง มันบ่อยากแนวอื่น อยากกินข้าวกี้ฮะ
I'm surprised how well that went, actually, to be honest.
What do you say?
I'm surprised how well that went in that fireplace.
แนวอัน ไม้เอามาดังก็มีแต่ไม้แก่นๆจ้ะพี่น้อง เป็นถ่านดีๆจ้ะ
Mm.
มื้อนั้นกี้ข้าวใส่ไข่ แซ่บครับ
Well, that wasn't too bad actually. Although I can see why the steak was on sale now.
Why?
<laughs> It was a little bit tough. That's all right.
พ่อใหญ่เราเป็นจั่งซี้พี่น้อง อยากอยู่แต่ว่า เลาแข้วบ่ดี
Actually, you know what I should have bought was a pineapple. That pineapple and sticky rice the other night was so nice. It was really yummy. Get one tomorrow, I think.
Want some ขนมจีน
Oh, no.
เดี๋ยวเบิ่งหมู่ดึกๆก็หิวอีกเด้จ้า กี้ข้าวได้บ่า <laughs> ลาไปน้องไปก่อนมันสิโดนแห้งเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามด้วยจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้สาวอุบลด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
Bye.
บ๊ายบาย